การบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือการทรมานร่างกายนั้น พระองค์บำเพ็ญชนิดที่ว่ามนุษย์ธรรมดายากจะทนทานได้ วิธีการสุดท้ายที่พระองค์ทรงเลือกก็คือ การอดพระกระยาหาร อดจนผิวหนังท้องกับกระดูกสันหลังติดถึงกัน จะลูบผิวหนังท้องก็จับถูกกระดูกสันหลัง จะลูบกระดูกสันหลังก็จับถูกผิวหนังท้อง จนพระองค์สรุปได้ว่าหากจะมีใครในโลกแสวงหาหนทางตรัสรู้ด้วยวิธีการอดอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ก็ทำได้อย่างมากแค่เท่าพระองค์เท่านั้น ไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำได้มากกว่านี้ ทำขนาดนี้ยังไม่พบหนทางตรัสรู้ แสดงว่าวิธีการนี้ไม่ใช่แล้ว และวิธีการไหนล่ะ ถึงตอนนี้แหละพระองค์นึกถึงการนั่งสมาธิใต้ต้นหว้า เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ 7 พรรษา วันนั้นพระองค์เข้าถึงปฐมฌาน เห็นดวงใสสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พระองค์ทราบด้วยปัญญาว่าหนทางนี้แหละเป็นไปเพื่อตรัสรู้ แต่การที่พระองค์มีพระวรกายซูบผอมแบบนี้ ย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติเพื่อเข้าถึงหนทางนั้นได้ จำเป็นต้องให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงเสียก่อน จึงกลับมาเสวยพระกระยาหาร เรื่องนี้ปัญจวัคคีย์คือนักบวชทั้งห้าไม่เข้าใจ เห็นพระบรมโพธิสัตว์กลับมาเสวยพระกยาหาร รู้สึกผิดหวังยิ่งนัก นึกว่าพระองค์คลายความเพียรจึงหลีกหนีตีจากไปมาถึงตอนนี้ถ้าคิดสักหน่อยก็จะเห็นเงื่อนงำอะไรบางอย่าง นั่นก็คือเมื่อครั้งที่พระองค์ไปฝึกสมาธิกับอาลาลดาบสจนบรรลุอรูปฌานขั้นที่3 ไปฝึกสมาธิกับอุทกดาบสจนบรรลุอรูปฌานขั้นที่4 ซึ่งกว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้ก็ต้องผ่านรูปฌานทั้ง4ขั้นก่อน คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน แล้วจึงค่อยมาผ่านอรูปฌานอีก4ขั้นคือ อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน และเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ประเด็นก็คือทำไมพระองค์ไม่นึกถึงปฐมฌานตอนที่เรียนกับอาลาลดาบสและอุทกดาบสเล่า หรือทำไมไม่นึกถึงอรูปฌานสมัยที่เรียนกับดาบสทั้งสอง กลับไปนึกถึงปฐมฌานสมัยยังทรงพระเยาว์โดยตรรกะแล้วปฐมฌานเปรียบเสมือนขั้นที่1 ส่วนอรูปฌานขั้น3และขั้น4นั้นเปรียบเสมือนขั้นที่7กับขั้นที่8ตามลำดับ ยิ่งขั้นสูงเท่าไหร่ ความละเอียดลึกซึ้งและความสว่างก็ต้องยิ่งมากขึ้นไม่ใช่หรือ น่าคิดไหม ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสมาธิของดาบสทั้งสองนั้นเป็นการเอาใจวางไว้นอกตัว แต่สมาธิสมัยยังทรงพระเยาว์นั้นเป็นการเอาใจวางไว้ณศูนย์กลางกาย แม้จะปฐมฌานเหมือนกัน แต่ความสว่างไม่เท่ากัน อุปมาเรากำลังขึ้นตึก8ชั้น แต่ละชั้นก็มีพื้นที่กว้างขวาง การเอาใจวางไว้ที่ศูนย์กลางกายก็เหมือนกับเราเดินไปอยู่ใกล้ตำแหน่งที่มีแสงไฟ แต่การเอาใจวางไว้นอกตัวก็เหมือนกับเราเดินไปอยู่ไกลตำแหน่งที่มีแสงไฟ แม้จะอยู่ชั้นเดียวกัน ห้องเดียวกัน แต่ก็พบกับความสว่างไม่เท่ากัน เมื่อวิบากกรรมเริ่มเบาบาง บุญก็เริ่มส่งผล ก่อนตั้งสัตยาธิฐาน มีนางสุชาดา นำอาหารที่มีรสเลิศที่สุดในโลกมาถวาย นั่นคือข้าวมธุปายาสนำใส่ถาดทองคำมาทีเดียว พระองค์เสวยจนหมดแล้วเอาถาดทองคำใบนั้นไปลอยยังแม่น้ำเนรัญชรา แล้วอธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าให้ถาดทองคำนี้ลอยทวนกระแสน้ำเถิด ถาดทองคำก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปเป็นระยะทางถึง 80 ศอก แล้วจมลงตกไปยังพิภพของนาคราชตนหนึ่ง ความมั่นพระทัยก็เพิ่มพูนทับทวี กลับมายังต้นอสัตตพฤกษ์หรือไม้ศรีมหาโพธิ์ตั้งสัตยาธิฐานด้วยจตุลังควิริยะ ทันทีทันใดนั้น อุปสรรคมาอีกแล้ว นั่นคือพญามารตัวเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้มาเพียงหนึ่ง แต่ยกทัพมาเลย แต่พระองค์ก็ทรงชนะพญามารได้ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จากนั้นก็หยุดในหยุดไปเรื่อยๆ ปฐมยามบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ มัชฌิมยามบรรลุจุตูปปาตญาณคือเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ ปัจฉิมยามบรรลุอาสวัคยญาณคือกระจัดกิเลสได้หมด ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของมนุษย์และเทวดา นี่แหละกว่าจะตรัสรู้ละ